ชาวราศีตุลครับเรื่องที่คนโฟกัสเป็นพิเศษครับช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ เรื่องแรกครับมันเป็นข่าวดีนะครับเรื่องของการเคลียร์การแก้การจัดการกับปัญหาเพื่อนเพื่อนมีเรื่องที่ต้องเคลียร์แก้หรือจัดการเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามสามารถเคลียร์แก้จัดการได้ทั้งหมดนะฮะ จังหวะดาวมันเด่นเรื่องของงานการเจรจาการติดต่อการต่อรองการพูดคุยการทำงานเชิงรุกในการทำเรื่องสำคัญสำคัญโอเคถือว่ามีความคืบหน้าเป็นอย่างดี การจัดการปัญหาต่างๆนะฮะมีเกณฑ์สำเร็จนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นสัปดาห์ที่ดาวมันโยกย้ายหลายดวงเลยนะฮะอย่างต่ำก็ห้าดวงเลยนะ นี่ถือว่าเยอะนะครับเพราะว่า ดาวมีสิบดวงนะครับ เล่นซะห้าดวงเลยนะครับแปลว่าเรื่องบางอย่างมันจะกำลังจะเริ่มต้นและปัญหาบางอย่างกำลังจะจบลงนะครับฉะนั้นถ้าเราโฟกัสจริงๆ ช่วงนี้พยายามรีบเคลียร์งานให้จบได้ไวได้กันนะครับ มันเหมือนกับ มันมีงานทั้งงานส่วนตัวหรือปัญหาคนอื่นนะหรือว่างานใหม่ๆ อะไรก็ตามนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของเงินแล้วก็เรื่องความรักนะฮะช่วงนี้หลายๆอย่างมันจะรุมเข้ามา พอรุมเข้ามาปุ๊บนะครับ ถ้างานเราล่าช้าหรืองานเราไม่ทันนะฮะหรือว่า เจออะไรที่มันด่วนฉับพลันเดี๋ยวเราจะเครียดนะฮะฉะนั้นเพื่อนตอนนี้ถ้าใครที่ยังไม่มีข่าวเรื่องของงานอะไรใหม่ๆหรือโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเพื่อนๆรีบเคลียร์ให้จบเลยนะครับ มันจะได้ เหมือนกับเตรียมพื้นที่รับ น้ำอ่าเหมือนกับว่าช่วงนี้เดี๋ยวน้ำหลายๆอย่างมันจะเข้ามาเยอะนะฮะเราทำให้พื้นที่โล่งๆก่อนนะเดี๋ยวเผื่อ มีอะไรที่เข้ามาจะได้รองรับได้ทันไม่ต้องแบบงานล้นมือนะฮะโอเคนะครับเพื่อนๆครับ เคลียร์ปัญหาและจัดการงานให้ไว ถ้าจะมีข่าวไม่มีข่าวอะไรก็ตามเกี่ยวกับงานหรือโปรเจกต์อะไรเรา ก้มหน้าก้มตาทำก่อนนะฮะ เผื่อช่วง วันสองวันหรือกลางสัปดาห์มีโปรเจกต์เข้ามามันจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องที่สองนะฮะที่ต้องโฟกัสนะครับ มันเป็นเรื่องของเงินนะฮะช่วงนี้ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองนะครับมันมีรายจ่ายฉับพลันรายจ่ายจุกจิก มันจุกจิกจริงนะสังเกตไหมฮะช่วงตั้งแต่ ต้นเดือนมันนะครับรายจ่ายก็จุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอะไรมาอยู่ต่อเนื่องนะฮะมันอาจจะไม่ใช่แบบรายจ่ายใหญ่แต่ไอ้รวมๆเล็กๆน้อยๆเนี่ย รวมๆถ้ามาดูตัวเลขมันน่าตกใจจริงๆนะบางทีมันทำให้แบบโอ้กังวลกันนะอ่าฉะนั้น ก็คอยสังเกตแล้วคอยดูนิดนึงว่าเออรายจ่ายนะครับอะไรที่ยัง ไม่จำเป็นจากนี้นะฮะพยายามเบาๆเคลียร์ได้นะครับก็ยังดีตรงที่มันยังเห็นว่าเงินยังเข้า อาจจะไม่ได้มากนักแต่ก็ ยังมีเข้านะครับแล้วก็อย่างน้อยยังหมุนได้นะครับเพียงแต่ว่า มันอาจจะไม่เหลือเงินนะที่จะเก็บเท่าไหร่นักนะครับในช่วงเดือนนี้รู้ว่า เป็นเรื่องของ เงินที่เก็บอยู่อาจจะต้องเอาบางส่วน มาใช้นะครับกะว่าเดือนนี้จะเก็บเท่านี้นะครับมันไม่ได้มากนะอาจจะต้องบางส่วนที่เก็บเอามาใช้ด้วยนะครับมันจะมาในรูปทรงนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับ ช่วงอย่างนี้นะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็ ระมัดระวังหน่อยนะกันนะฮะเรื่องของการเงิน การจัดการการแก้ปัญหาการเจรจา เรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จนะครับ ถ้าว่าไปให้เรื่องของเงินทองเนี่ย มันเกี่ยวพันกับเรื่องของวาจานะ ช่วงนี้ถ้าจะพูดคุยโน้มน้าวใจใครหรือว่าจะคุยเรื่อง ผลประโยชน์นะฮะดวงมีเกณฑ์สำเร็จครับฉะนั้นก็ให้สบายใจตรงที่ อย่างน้อย การพูดคุยการทำเรื่องสำคัญอะไรก็ตามมันเป็นไปด้วยความดีนี่ก็เรียกว่าเป็นไปด้วยความคืบหน้าแล้วผลประโยชน์น่าพอใจนะครับก็ยังดีที่ เรายังไหวอยู่ในเรื่องการหมุนเงินนะครับ โฟกัสอย่างครับในช่วงนี้มันมี ใช้ใครช่วงนี้ยากหน่อย ดาวพระเสาร์ โคจรตำแหน่งปุตตะนะฮะ เรียกว่าโคจรตำแหน่งปิณฑุบาตช่วงนี้เราระมัดระวัง ใช้ไหว้วานใครเดี๋ยวนี้มันจะยากหน่อยนะฮะส่วนใหญ่เราใช้ด้วยตัวด้วยตัวคนเดียวหรือว่า สื่อสารนะครับบางทีเราคุยสั่งงานเขาเข้าใจอย่างหนึ่ง หรือไม่ว่า จริงๆไม่จำเป็นต้องลูกน้องบริวารนะฮะเพียงแต่ว่า ช่วงนี้การสื่อสารการพูดคุย บางทีมันจับทางคุยไปคุยมาแล้วคนละเรื่องกันนะฮะกับที่เราทั้งรับงานมาหรือว่าส่งงานต่อหรือสื่อสารเรื่องไปนะครับมีการเข้าใจผิดพลาด แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะแต่ว่าเราจะหงุดหงิดเล็กน้อยนะครับ ทีนี้ครับพอเราดูดวงวันนี้นะครับ เราจะเห็นได้อย่างหนึ่งคือ เรื่องของการสื่อสารในทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร หรือพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม มันมักจะมีการเลื่อนคลาดเคลื่อน การใช้เน็ตการใช้แอปต่างๆนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้ มันจะมีความผิดพลาดหรือว่ามันไม่ได้ดังใจนะฮะ มีปัญหาอะไรที่ซับซ้อนหน่อยทำให้เรารู้สึกกังวลนะครับ โอเคนะครับ ประการต่อมาครับพื้นดวงครับในเรื่องของ ช่วงนี้นะครับมันมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะฮะหรือมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นฉะนั้น ถ้าเราคิดอยากทำอะไรก็ตามวางแผนดีๆเราก็สามารถลุยทำได้ ความรักนะฮะในช่วงนี้ดาว พระศุกร์ดาวประจำตัวของเราโคจรเล็งดาวเสาร์ ดาวประจำตัวเรานะฮะเมื่อไหร่ที่เจอดาวเสาร์เนี่ย ส่วนใหญ่มันมักจะมีเรื่องที่ วุ่นวายวุ่นวือหรือทำให้เครียดกังวล เดี๋ยวเรื่องของความรักและครอบครัวนะครับฉะนั้นชาวราศีตุล ช่วงนี้ ถ้าจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับพยายามรักษาน้ำใจ แล้วก็อย่าคิดมากเรื่องของความรักนะฮะหรือก็พยายามเอาใจใส่ อย่าใจร้อนอย่าหัวร้อนนะฮะมันจะมีเหตุให้เราหัวร้อนด้วยแหละนะฮะดาวอังคารโคจรทับเราตอนนี้ มันมีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องทำ คนที่บ้านหรือว่าแฟนอาจจะไม่ได้เป็นตัวประเด็นนะฮะหรือไม่ใช่เป็นประเด็นหลักที่ต้องทำให้เราหัวเสียเรื่อมร้อน เพียงแต่ว่าก็น่าจะมีเหตุจากข้างนอกบ้านนะฮะหรือว่ามีเหตุอะไรก็ตามบางทีก็ ทำให้เราอารมณ์เสียและหงุดหงิดง่ายนะฮะพอมาเจอกันเขาทำอะไรได้ดังใจไม่ได้ดังใจอารมณ์มันจะหัวร้อนแล้วก็อารมณ์เสียได้ไวฉะนั้นระวังเลยดีนะ ใจเย็นในการคุยนะฮะ แล้วก็อารมณ์อร่วยนะฮะแล้วก็ประนีประนอมรวมถึงให้อภัยมากๆนะครับโอเคนะครับเลขมงคลครับหกสามห้าเจ็ดเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขแปดสีครับเขียวชมพูฟ้าขาวแล้วก็สีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีน้ำตาล วันที่ดีครับในวันจันทร์พุธแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ติดกันคือวันศุกร์ ฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องครัวครับให้โล่งให้โปร่งและสะอาดตา โชคดีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ